คุณผู้ชมไปจังหวัดอ่างทองค่ะที่นี่เขามีการจัดงานเพื่อระลึกถึงวีรกรรมคนกล้านะคะกับงานที่มีชื่อว่ารำลึกวีรชนแขวงเมืองวิเศษชัยชาญในดอกนายทองแก้วมายกย่องถึงวีรกรรมของเขารวมไปถึงความกล้าหาญและความเสียสละที่มีต่อชาติบ้านเมืองในอดีตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่สนใจก็ไปร่วมงานกันได้นะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองคุณประวินชำนิประศาสน์บอกเลยค่ะว่าจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะภายในอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะเพื่อที่จะรำลึกและก็ยกย่องถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของวีรชนแขวงเมืองวิเศษชัยชาญซึ่งมีต่อประเทศชาตินั่นเองนะคะอย่างเช่นขุนรองปลัดชูและกองอามาตย์นายดอกนายทองแก้วระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะภายในงานก็มีการจัดแสดงขบวนแห่ยิ่งใหญ่ตระการตาถึง สิบสาม ขบวนแต่ละขบวนก็เป็นการเล่าเรื่องการเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทัพกรุงศรีอยุธยาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและนายดอกนายทองแก้ววีรชนแขวงเมืองวิเศษชัยชาญการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองการแข่งขันชกมวยหรือแม้แต่รำวงย้อนยุคการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปและตลาดย้อนยุคริมแม่น้ำน้อยนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของ